สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอผู้ที่ใช้สามเกลอเวอร์แพนนะครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรอย่างจริงจัง เป็นเกษตรกรที่เรียกกันว่าสายแบกนะครับผมเนี่ยยืนอยู่ที่นี่ครับบ้านหนองเขินตำบลพงตะเอี่ยมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เธอเป็นเกษตรกรสายแบกและเธอบอกว่าเธอแบกทุกปีตั้งแต่ทุเรียนเริ่มต้นมีอายุตั้งแต่สี่ปีเธอก็แบกมาโดยตลอดให้ลูกเต็มต้นแล้วเธอก็อัดทุกอย่างเข้าไปไม่ว่าปุ๋ยเคมีต่างๆเต็มที่เพื่อให้ได้เต็มต้นและสำคัญครับเธอมารู้จักนะครับเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานคู่หูมหัศจรรย์แล้วเธอบอกว่าใช้ดีมากเลยเธอมีทุเรียนอยู่ทั้งหมดนะครับห้าสิบต้นตอนนี้อายุ แปดเก้า ปีแล้ว มาดูกันว่าสายแบกบอกว่าหลังจากใช้สามเกลอแล้วลดต้นทุนอย่างมหาศาลที่สำคัญอีกครับเมื่อลดต้นทุนแล้วเธอบอกว่าได้ผลิตภัณฑ์เป็น สองสาม เท่าเลยนะครับหนักกว่าเดิมน้ำหนักดีใบดีเป็นอย่างไรมาเจอกับเกษตรกรและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เจ้าของสวนก่อนครับมีนามอยู่แล้วว่า
ชื่อปานีโสภารัตน์ค่ะ
นี่เจ้าของสวนแห่งนี้
ค่ะ
นะครับ อีกท่านหนึ่งครับ
ท่านข่าวพัสลินอนันทนบุรินทร์ค่ะ
นี่ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสามเกลอวันนี้บุกมาที่นี่ ผมถามเลย
ค่ะ
เมื่อตอนต้นผมได้เกริ่นไปว่าเป็นเกษตรกรสายแบกเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับเกษตรกรสายแบก
อ๋อ สายแบกต้นหนึ่งร้อยร้อยลูกค่ะ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ
ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบต่อต้น
ค่ะ
ในขณะที่ต้นทุเรียนเราตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับเริ่มเริ่มแบกมาเนี่ย
อ่าสี่ปีแบกแปดสิบลูก
สี่ปีแบกแปดสิบลูกต่อต้น
ค่ะห้าปีแบกหนึ่งร้อย
ห้าปีแบกหนึ่งร้อยหกปี
หนึ่งร้อยเหมือนกัน
หนึ่งร้อยเจ็ดปี
ก็แบกร้อยฟาขึ้นไป
ร้อยกว่าต่อต้น
ค่ะ
ปีนี้เข้าปีที่แปดเข้าสู่เข้าปีที่เก้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่ก็พอแล้ว
ร้อยยี่นะครับ ทุเรียนพัน
หมอนทองค่ะ
ทั้งหมดห้าสิบต้น
ค่ะ
ขณะนี้อายุ แปดเก้า ปีเธอแบกมาโดยตลอดการแบกอย่างนี้ครับในฐานะที่เราเป็นนักแบกเนี่ย เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆในการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยมากกว่าเจ้าอื่นๆเขาอย่างไรครับ
อ๋อเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ แต่แค่เราอัดทุกอาทิตย์ต้องใช้เยอะหน่อยนึง เพราะเราเป็นสายแบกค่ะ
อ๋อครับพัชรินครับในฐานะที่ปรึกษา
ค่ะ
เป็นยังไงมันยังไงช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังหน่อยเถอะ ถึงนำผมมาสวนแห่งนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็จะมีน้องสาวอยู่ที่วังจันทร์แล้วก็บังเอิญได้มาเจอพี่เขา
ครับ ครับ
แล้วก็เลยถามพี่เขาว่ารู้จักคู่หูได้ใช้คู่หูไหม พี่เขาบอกว่าใช้อยู่ ใช้มาสามปีกว่าแล้วเขาทดลองใช้ด้วยตัวเอง หนูก็เลยให้คำแนะนำแล้วก็วิธีการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็ติดตาม
อืม พอเราตอนที่เราเข้ามาแนะนำเนี่ยนะครับ หลังจากที่พี่ปราณีตอะไปรู้จักยังไงครับตอนครั้งแรกที่รู้จักจริงๆคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
อ๋อรู้จักจากเพจค่ะดูในโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเรารู้จักในโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วเรานำมาใช้ยังไงครับตอนที่เราสั่งมาแล้วอะ
ก็ใช้ตามที่เขาบอกพันหนึ่งเออลิตรหนึ่งใช้ได้พันลิตรค่ะ
แล้วเห็นผลยังไงบ้างครั้งแรกๆอะ
ใบใหญ่ ใบเงาสวย
เหรอ
ค่ะ
อ๋อเราดูทางเพจแล้วเราก็มาใช้เองเลย
ใช้เองค่ะ
ดูจากข้างซองเขาบอกว่า
ค่ะ
ใช้หนึ่งชุด
ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตร
ค่ะ
ตอนนั้นเราพ่นยังไงครับถึงเห็นผลว่าใบมันเปลี่ยนแปลง
ก็พ่นใบเนี่ยแหละค่ะพ่นใบพ่นกิ่งนี่แหละสามวันสี่วันมันก็เห็นผลแล้วค่ะ
สามวันสี่วันเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
หนึ่งอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดเจน
ใบใบมันจะเงาค่ะ
ใบเงา
ค่ะ
ผมถามพาดมาตรงนี้เลยนะครับติดใจตรงนั้นแล้วความเป็นใบดีนะครับการที่ใบเขียวมันถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ปีนี้เราใช้ตั้งแต่ต้นปีนะเราใช้ทำอะไรบ้างครับ
ทำใบทำดอกทำทุกอย่างเลย
เอาละผมจะถามก่อนหญิงเกษตรก็ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยในปีนี้ปีหกห้า
เริ่มต้นค่ะ ค่ะ
ผมขอถามคู่หูก่อนกันแล้วกัน ตอนที่เรามาทำใบนั้นเราใช้ยังไงครับหมายถึงว่ากระบวนการในการใช้ จำนวนซีซีจำนวนการความถี่ความห่างของแต่ละวันเป็นยังไงครับเล่าให้ละเอียดให้พี่น้องฟังสิครับ
อ๋อถ้าที่นี่จะใช้ ช่วงทำใบสะสมอาหารจะใช้ห้าวันฉีดครั้งหนึ่งค่ะ
ครับอัตราส่วนหนึ่งชุด
หนึ่งชุดเหมือนกันเลยค่ะ
น้ำพันลิตรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
แล้วเราทำใบห้าวันครั้ง
ห้าวันเหมือนเดิมค่ะ
ห้าวันครั้งเลย
ค่ะ
โอ
ไม่จะทำสายแบกได้ไงอะคะ
้ นี่ ห้าวันครั้งห้าวันครั้ง และปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรล่ะครับ
ใช้สิบวันครั้งค่ะ
สิบวันครั้งต้นละกี่กิโลครับ
ใส่ต้นอะโลเองค่ะแต่ใส่บ่อย
สิบวันครั้ง
ค่ะ
สิบวันหนึ่งโลสิบวันหนึ่งโล
ค่ะ
ต้นอายุแปดเก้าปีนี่นะเข้าสู่แปดเข้าสู่ปีที่เก้านี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่เราเริ่มทำใบนะ ใช้ทั้งหญิงเกษตร พ่นทั้งคู่หู อะไรคือการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เราเราไม่พูดเรื่องเดิมนะ
ค่ะ
เราเริ่มปีนี้เลยก็แล้วกันว่าสายแบกทำยังไง
อาจารย์เราเห็นใบไหมคะ
เออ
ใบจะเงาสวย
ใบเงาสวย
จะไม่โทรม
ไม่โทรม แล้วไม่ความไม่มันไม่โทรมเนี่ยมันหมายถึงต้นหมายถึงกิ่งอะไรด้วยมั้ย
หมายถึงกันหมดเลยค่ะ
หมายถึงกันหมดเลย
ค่ะ
พอทำใบเราใช้เวลาห้าวันพ่นครั้งหนึ่งนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินใส่สิบวันครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งกิโลแล้วก็มีใบ นะครับลักษณะนี้พอตอนทำดอกล่ะครับ
ทำดอกก็ตัวเดียวเลยเนี่ยค่ะ
ก็ห้าวันเนี่ยไปเรื่อยเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่สายแบกตัวจริงนะครับเทคนิคคือห้าวัน นะครับสำหรับคู่หูทางดินสิบวันหนึ่งกิโล
ค่ะ
นี่ก็
สายแบกค่ะ
สายแบกห้าสิบต้นนี่นะครับเดี๋ยวเราจะพูดต้นทุนตอนท้าย ดอกออกเป็นยังไง
โอ้ยออกตั้งกระโคนยันปลายเลยค่ะดอกจะเป็นตะปูตะปาเราก็เริ่ม ถ้าอยู่ใกล้ต้นไปเราก็เริ่มตีทิ้ง
ตีทิ้งบ้าง
ตีทิ้งบ้าง
ก็แต่งลูกทิ้งจะให้เหลือประมาณสักร้อยยี่สิบลูก
ค่ะ
ต่อต้น
ครั้งแรกก็สามสี่พันลูกค่ะ
โอ้
สะ
ค่อยแต่งไปเรื่อยแต่งไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ดูดอกที่สมบูรณ์ที่สุดถูกไหมครับ
ทีแรกดอกสมบูรณ์ทิ้งไว้เลยค่ะไม่ได้ตีทิ้งเอาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วก็ไล่แต่งเอางองอทิ้งแล้วก็ เอาลูกที่สวยที่สุดไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่าสายแบกก็แบกจริงๆนะ
แบกจริงค่ะแบกตั้งกระดอกมาแล้วค่ะ
แล้วเราแบกหนี้สินบ้างไหม
หนี้สินไม่เอาค่ะ
เรามาเน้นตรงนี้
ค่ะ
แบกแต่เรามั่นใจ
ค่ะมั่นใจค่ะ
ครับเอาละครับคงเห็นแล้วนะครับว่าพอดอกเธอก็แต่งมาเรื่อยๆเป็น สามพัน กว่าดอกนะครับแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ให้เหลือลูกที่ดีดอกที่งอๆคัดทิ้งไป
ทิ้งค่ะ
ลูกที่ดีๆก็ค่อยๆคัดอีก
คัดอีกค่ะ
ให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบผล
ค่ะมีมีที่ให้เลือกได้ค่ะ
นี่ก็เลือกไว้
ค่ะ
แล้วก็พอตอนมันเป็น ผลล่ะครับ
เป็นผลมันก็ติดดีอ่ะมันก็เรามีสิทธิ์เลือกได้ค่ะลูกสวย
อ๋อ
ที่ไม่สวยเราก็ปัดทิ้งไป
ส่วนใหญ่แล้วลูกสวยนี่มันน้ำหนักกิโลยังไงครับ
กิโลเพราะที่นี่จะทำสายแบกจะเอาลูกไม่โตค่ะเอาลูกไว้เยอะเจ้าสองโลสามโลแบบนี้ค่ะ
อยู่ได้
ค่ะเพราะเอาเบอร์กล่องไม่ไม่เน้น
เอาเบอร์กล่องเลย
ค่ะ
และหนามเหนิมล่ะครับ
หนามสวยค่ะ
ความสวยนะ อันนี้ผมขอถามพาดพิงไปเรื่องเดิมนิดนึง
ค่ะค่ะ
เราตอนที่เราใช้เคมีนะครับแล้วเราก็ใช้พวกอื่นๆประกอบเนี่ยนะครับ ตอนนั้นนะปีที่สายแบกตอนมันอายุสักหกเจ็ดปีนะ ตอนเจ็ดปีกับตอนเนี้ย มันต่างกันไหม
ถามว่าต่างกันไหมถ้าที่สวนนี่ก็มันก็เกือบพอๆกันนะคะเพราะเรา จะใช้เยอะทุกอย่าง
ก็หมายความว่าเรื่องของการใช้ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็ใช้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นสามเกลอเราก็ใช้เยอะ
ค่ะ ใช้เยอะค่ะ
แต่ความแตกต่างของมันคืออะไรครับ
เพราะเราสายแบกเราเอาต้นทุนตรงสายแบกมาบวกให้ลดต้นทุนค่ะ
ก็หมายความว่าในอดีตนั้นก็ต้นทุนก็สูง
สูงค่ะ
กว่าตอนที่ใช้สามเกลอนี่สิ
ใช้สูงกว่าค่ะ
เพราะว่าอันนั้นมันของจะแพงถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เขาเนี่ย
อันนี้อันนี้มันถูก มันก็เลยเหลือเยอะ
อ๋อ ถ้าเราคิดเป็นต้นทุนเมื่อตอนสักตอนมันเจ็ดปีนะ ต้นทุนน่ะเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบต้นมันจะลงทุนเกือบสองแสนนะคะและ
สองแสนนะ
ค่ะ
และปีนี้ปีที่มันอายุแปดสู่เก้าปีเนี่ย แล้วเราใช้สามเกลอเนี่ย เมื่อก่อนใช้สองแสนเนี่ยสองแสนนี่มีอะไรบ้างตอนนั้นอะ
ก็หนูก็จะใช้ฮอร์โมนใช้ปุ๋ยเนี่ยค่ะ
นะ
ทุกตัว
ทุกตัวเลยใครบอกอะไรมาฉันแบกได้รับได้หมดนะ
ค่ะ ได้หมดค่ะ
ครับปัจจุบันเราใช้อะไรบ้างครับที่อายุแปดเก้าปีเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ใช้สามเกลอเนี่ยค่ะ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยค่ะแต่ว่าเราก็ยังเหลือไงคะต้นทุนที่ว่าใบสวยต้นสวยค่ะ
อ๋อหมายความว่ามันคงลักษณะไว้
ค่ะ
ที่จะเตรียมสำหรับลูก
ปีหน้า
ลูกรุ่นต่อไป
ค่ะ
เตรียมไว้ก่อนแล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนก็ต้องมานั่งเตรียมกันหลังจากเก็บลูกอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เอาละครับท่านเพื่อนพ้องน้องพี่คงเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับวิธีการของสายแบก ต้นทุนนั้นมันหมายความว่ายังคงที่แต่แต่คำว่าลดของเธอนั้นก็คือ
คงที่
ลดจากการที่ว่าตอนต่อไปนะครับไม่ต้องมานั่งเพิ่มเติมแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะมันเลี้ยงไว้สารอาหารครบถ้วนแล้วเตรียมสำหรับการที่จะทำใบต่อไปเลย
เอา ทำใบปีหน้าได้แล้วค่ะ
ได้เลยทันทีเรียกว่าต้นไม่โทรมหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ไม่โทรมค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
พี่พัสลินครับในฐานะที่เข้ามาดูบ่อยๆอย่างเนี้ยนะครับเข้ามาติดตามผลการทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างไรครับ
อ่ามากเลยค่ะ เพราะว่า มาเมื่อก่อนตัดแล้วพี่เขาก็บอกว่ามันก็ยังอ่าสวยไม่เท่านี้ แต่พี่เขาใช้ตาม step ก็คือห้าวันไม่เกินเจ็ดวันอ่าหนูมาติดตามตลอดก็คือต้นไม่มีโทรมเลย ใบไม่มีสลดเลยค่ะ ใบเขาก็จะเงางาม แล้วหนูติดตามทุกระยะก็คือตั้งแต่ทำใบมายันมามีดอก แล้วก็มามีผลก็คืออ่าขั้วเขาจะยาวขั้วจะเหนียว
อืม
แล้วของพี่เขาไม่มีหลุดร่วงคือพี่เขาต้องสอยทิ้ง เนี่ยค่ะ
เอาละครับพอรู้แล้วว่าสายแบก
<laughs>
นี่นี่ตัดไปแล้วยัง
ตัดไปเจ็ดตันแล้วค่ะ
นี่นะครับห้าสิบต้นนี่ตัดไปเจ็ดตันแล้ว
เจ็ดตันแล้วค่ะ
ถ้ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยปีนี้กี่ตันบอกให้ผมฟังนิดเถอะ
ว่าจะเอาสักสิบสองก็พอแล้วค่ะ
สิบสองเต็มเต็มนะครับปีนี้สิบสองปีที่แล้วได้กี่ตันปีที่แล้ว
สิบตันห้าร้อยโลปีที่แล้ว
ปีที่แล้วสิบตันห้าร้อยโลปีนี้สิบสองตันนะครับก็หมายความว่าสิ่งขนาดนี้นะครับต้นทุนที่เธอจะต่อเนื่องก็คือว่าได้ใบมาละ
ได้แล้วค่ะ
ได้ใบเตรียมพร้อมไว้ละ
พร้อมแล้วค่ะ
สำหรับการสายแบกชุดใหม่ถูกไหมครับ
ชุดใหม่ชุดใหม่
ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอย่างนี้ก็หมายความว่าเราเรียงลำดับขั้นตอนไว้ในใจแล้วว่าปีหน้าเราก็ทำอย่างนี้เพิ่มเติม
เพิ่มค่ะสายแบกเหมือนเดิม
และคิดว่าปีหน้าเราจะได้สักกี่ตัน
เอาสักสิบสี่จะได้ไหม
โอ้โห มาถามผมอ่ะผมก็ต้องบอกว่าได้สิถ้าทำอย่างนี้อ่ะถูกไหมครับก็คือเป็นมุมมองของเรื่องของสามเรื่องด้วยกันนะครับคือหนึ่งเธอนั้นพยายามตั้งใจหาสิ่งของมาใช้เองนะครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์คู่หู เมื่อเธอใช้แล้วเธอบอกว่าดีนะครับนิมิตหมายเธอก็เริ่มต้นด้วยจุดประสงค์ว่าเจอสิ่งดีแล้วเธอก็บอกเริ่มใช้มาเต็มที่ สายแบกไม่กลัวครับสำหรับการลงทุนเพราะยิ่งลงทุนมากเธอก็ยิ่งได้ผลผลิตมากที่สำคัญครับปีต่อไปเท่ากับการลงทุนของเธอนั้นเป็นต้นทุนสำหรับปีต่อไปนะครับเธอยังคงใช้แบบนี้และเธอก็บอกว่าปีต่อไปต้นมันแก่ขึ้นนะครับ การบำรุงดูแลรักษาต้องยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมครับ
มากค่ะมากค่ะ
เอาละครับท้ายที่สุดนี้ ในฐานะของเราเป็นสายแบก
ค่ะ
มีกลุ่มคนสายแบกแบบเราที่เรียกกันว่าทุ่มเททุกอย่างที่มีหน้าตัก เล่นกันหมดหน้าตักว่างั้นเถอะถูกไหม
ค่ะ
เมื่อเล่นกันหมดหน้าตักอย่างนี้สายแบกหลายคนครับบางทีกล้ากล้ากลัวๆเราจะสร้างความมั่นใจยังไงกับสายแบกเรียนเชิญครับ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะสายแบกไม่ต้องกลัวไม่โทรมค่ะใช้สามเกลอไม่โทรมค่ะโดนฝนดอกก็ไม่ฟอ แล้วมันมีแต่เพิ่มที่นี่นะดอกไม่มีฟอค่ะโดนฝนน่ะ
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะสายแบก
สายแบก
เพราะแบกไม่ต้องพูดมากค่ะ
โอ้โหถ้าสายแบกไม่ต้องพูดมากดูเธอทำจริง หมดหน้าตักแล้วทุกครั้งคำว่าหมดหน้าตักคือทำทุกอย่างให้เต็มที่
ค่ะให้เต็มที่ค่ะสายแบกมีอะไรอัดไปเลยค่ะ
อัดไปเลยนะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ที่มาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอและเขาเหล่านั้นนะครับจะได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากสิ่งที่ได้ เรียกว่าตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตที่มากมายอย่างนี้ครับ
สิ่งที่ทุกท่านมั่นใจในสามเกลอเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานแล้วหญิงเกษตรได้เลยนะคะที่เราดูแลและเป็นที่ปรึกษาอยู่ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวต้นไม่โทรมก็คือท่านไม่ต้องเสียเวลาเพื่อมาฟื้นฟูแต่ท่านบำรุงต่อเนื่องได้เลยแล้วที่สำคัญลูกก็ไม่หลุดร่วงแล้วดีกว่านั้นก็คือท่านใช้ดีท่านแนะนำเพื่อนแนะนำญาติท่านยังมีธุรกิจต่อยอดแล้วทำให้ท่านได้ลดต้นทุนถึงแม้ท่านจะลดใช้ต้นทุนเท่าเดิมแต่ผลผลิตท่านมากเพิ่มขึ้นแล้วที่สำคัญยังได้โบนัสเข้าบัญชีเข้ากระเป๋าเพิ่มเติมด้วยค่ะนั่นคือคำที่ว่าใช้ดีใช้ฟรีค่ะ
โอ้โหท่านที่เคารพครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของนักการเกษตรปลูกทุเรียนหมอนทองสายแบกห้าสิบต้นเธอบอกว่าเธอไว้ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผลผลิตของเธอและปีนี้สิบสองตันที่สำคัญทุ่มทุนสร้างแล้วไม่ได้ขว้างทุนเสี่ยงครับเพราะนี่คือ ขว้างทุนลงนั้นนะครับใช้แล้วก็เห็นผลดังนี้ไม่ธรรมดาครับใช้แล้วดีใช้แล้วรวยบอกต่อมีแต่ใช้ฟรีครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาให้อธิบาย
ค่ะ
นะครับ กับนักการเกษตรสายแบกและผู้ที่กำลังต้องการการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพื่อให้ผลผลิตของท่านเจริญงอกงามเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เต็มใจของท่านต่อไปวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอต่อไปวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ